ไหนใครอยากรวยอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำอะไรก็ปังฟังทางนี้ ลองมาที่วัดพุทไธศวรรย์ วัดที่เหล่าเซเลบคนดัง ช่างแต่งหน้านักกีฬา ต่างมามูขอพรให้ประสบความสำเร็จ วัดนี้มีดีอะไร อยากรู้ตามมามูกันค่ะ วัดพุทไธศวรรย์เป็นวัดเก่าแก่อยู่คู่กับจังหวัดพระนครศรีอยุธยามากว่า หกร้อย ปี สิ่งแรกให้ไปกราบสักการะขอพรกับพระพุทธนเรศวรมหาราช หรือหลวงพ่อดำพระประธานในอุโบสถก่อน นอกจากนี้หากใครอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็สามารถขอพรจากท่านได้ค่ะ จากนั้นให้ไปกราบไหว้พระแม่ธรณี สามารถขอพรเรื่องค้าขายที่ดิน ขอให้ร่ำรวย คิดหวังสิ่งใดให้สมปรารถนา และที่เป็นข่าวดังในโซเชียลก็คือ น้องฉัตรช่างแต่งหน้าชื่อดัง ได้มาแต่งหน้าถวายพระแม่หลังจากขอพรแล้วประสบความสำเร็จจตุคามรามเทพ สามารถขอพรให้ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิต วิธีมูให้ขอเรื่องที่เป็นไปได้ และขอแบบเฉพาะเจาะจง นอกจากนี้วัดพุทไธศวรรย์ยังมีโบราณสถานที่ไม่ควรพลาด ได้แก่ พระมหาธาตุปางประธาน พระระเบียงรอบองค์พระมหาธาตุ วิหารพระพุทธไธศวรรย์ องค์พระพุทธไสยญาติ สามารถขอพรด้านเมตตามหานิยม ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ตำหนักพระพุทธโฆษาจารย์ พระอนุสาวรีย์สามพระองค์ ได้แก่ พระเจ้าอู่ทอง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสมเด็จพระเอกาทศรส มาเที่ยวที่วัดพุทไธศวรรย์ อยากทำบุญง่ายนิดเดียว เห็นป้ายแม่มณีใช้ SCB Easy App สแกนทำบุญ บริจาคแบบ edonation ส่งข้อมูลไปกรมสรรพากร ใช้ลดหย่อนภาษีประจำปีได้ทันทีค่ะ